สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบกับอังกอร์อีกแล้วจ้า มื้อนี้กะอังกอร์กะสิมา เปลี่ยนกระถางจ้าพี่น้อง อังกอร์กะสิย้ายกระถาง เอาเดหลีกวักทรัพย์ออกเด้อจ้าพี่น้องเพราะว่าอังกอร์กะสิขยายพันธุ์ไว้ จัก4-5กระถาง แล้วก็สิเฮ็ดเป็นกอไว้คือเก่าจ้า อันนี้ก็ฟอร์มกอเด้อจ้า กระถางเพิ่นกะใหญ่พอสมควรอยู่ มาเบิ่งกันเลยจ้าพี่น้องว่าอังกอร์สิเอาต้นเดหลีกวักทรัพย์ออกได้บ่จ้า สิยกออกแบบเป็นกอเลยจ้าพี่น้องมาลุ้นเบิ่งกัน อังกอร์ก็สิมาลองดึงเบิ่งจ้าพี่น้องว่ามันสิแน่นบ่จ้า เพราะว่าก่อนที่สิดึงเฮาก็เซาะเซาะเซาะเลาะข้างๆกระถางให้หากมันฟูดินขึ้นมาก่อนจ้า โอ้ย เอ้ย
โอ้
ได้แล้วจ้าพี่น้อง เบิ่งพุ่นนะ
ปานอ่ะ หา
โอ้ย
หาคือไง
ใหญ่คัก ใหญ่โพด
หาคือไงเถอะวะ
ออกแล้วจ้าพี่น้อง ออกง่ายๆจ้านี่
หาหลายเถอะวะ
เป็นจังไดจ้าพี่น้องมึง ออกง่ายว่าจ้าวิธีนี้กะใส่ได้ สำเร็จจ้ากะเอาเสียมแซะแซะแซะเลาะข้าง รอบๆกระถางก่อน ให้หากมันฟูขึ้นมาแล้วเราจังค่อยดึง เบิ่ง หากหลายคักจ้าพี่น้องเบิ่ง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อ ย้ายกระถางแล้วเรียบร้อยจ้าพี่น้อง อังกอร์ก็ย้ายจากอัน กระถางมังกร มาใส่อันกระถางพลาสติกเด้อจ้า เพราะว่าหน่วยนี่มันสิใหญ่กว่า กระถางมังกรอีก ถืกแดดตอนเช้าจ้า คันผู้ใดสนใจอยากได้ก็ทักแชท inbox มาเด้อจ้า อังกอร์ก็แบ่งปัน ในราคาหลักสิบหลักร้อยจ้าพี่น้อง สนใจก็ทักมาโลด อังกอร์ก็สิขึ้น Facebook ไว้ให้ Facebook อังกอร์ชวนกินชวนเที่ยวแล้วก็ ID Line ขึ้นไว้ให้จ้าพี่น้อง แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0986264118 สนใจก็โทรติดต่อมาได้จ้า สำหรับมื้อนี้อังกอร์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า